แก้วนี้แด่มิตรภาพในรอบลูกบอล
มึงมิตรภาพทุกคอนเสิร์ต
มิตรภาพเริ่มต้นจากการชนแก้ว โอเค เบิร์ดแก้วใครเบิร์ดเป็นหมา
เอ้า โอ้ยแม่มึงเอ้ยเหลือหยดหนึ่ง เป็นหมาจำกูว่างั้น ตายพอแล้วนะ มึงดูตากู
โอเค
พอแล้ว
ก่อนที่